สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรัก คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ ว่าเป็นในรูปแบบใดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แต่ว่าถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองปรับสมดุลกับชีวิตความรักอารมณ์รักของคุณได้นะคะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานชาวโสดเป็นอย่างไรคะช่วงนี้ โอ้บางท่านบางพลังงานเนี่ยเหมือนพึ่งดูสิคะตัดจบความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า คนไทยเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเดิมค่ะ คู่กรรมคู่เวรเนอะเหมือนกับแบบว่า อยู่กันแล้วแบบไม่มีความสุขอะนะคบกันไม่มีความสุขแล้วบางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานก็เหมือนกับว่าเอ่อโดน <laughs> โดนแทงข้างหลังใช่ไหมคะเหมือนไปรู้ว่าเขาเนี่ยแอบไปมีใครอีกคนก็มีเนอะมีพนักงานแบบนี้เลยเจ็บปวดความรักที่ที่แบบว่า ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะเหมือนกับ อย่างที่บอกอะค่ะเหมือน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 โดนแบบว่าโดนหักหลังนะในความรู้สึกของความรักนั้นมาเนอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็บางท่านบางเกณฑ์จากบางพลังงานก็มีอารมณ์เหมือนกับว่ายังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้เลยนะคะเนี่ยชาวโสดอูมีหลายพลังงานเหมือนกันนะคะเนี่ยชาวโสดราศีตุล คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าในช่วงเวลาเนี้ยคุณเหมือนกับว่ายังลืมอดีตไม่ค่อยได้เลยยังนึกถึงคนรักเก่าอยู่เลยก็มีนะคะเป็นพลังงานในรูปแบบนี้นะคะ แต่นะคะพลังงานไพ่นะคะทุกพลังงานที่มีความเจ็บปวดในรูปแบบนี้มารวมถึงคนที่ยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ยังไงฟ้ากำลังจะบอกว่าถ้าคุณ ทุกพลังงานเลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเปลี่ยนประสบการณ์แบบนี้ความเจ็บปวดแบบนี้ให้ไว้เป็น ประสบการณ์ที่ ที่ว่าเราไม่ต้องลืมก็ได้แต่เราจดจำไว้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกดีกว่านะคะก็ก็พยายามแบบทิ้งความทุกข์ ทุกสิ่งอย่างเอาไว้เบื้องหลังนะคะเพราะพลังงานดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวโสดคุณได้ The Wheel of Fortune นะคะยังไงพลังงานดีเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ อย่างแน่นอนนะคะชาวโสดราศีตุลนะคะชาวโสดเนี่ยถึงบางท่านบางเกณฑ์บางพลังงานเนี่ยถ้าคุณเปิดโอกาสต้องบอกก่อนนะคะคุณจะมีโอกาสที่ได้พบพานคนมีฐานะเข้ามาจีบมาอ้อยมาพูดคุยกับคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะแล้วก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยจะดูภูมิฐานมากเลยดูแบบมีอายุที่มากกว่าคุณก็เป็นได้ด้วยนะคะเนาะคุณก็ดูเอานะคะ เนี่ยไงปล่อยพลังงานที่แย่ๆไปนะคะ แล้วบางพลังงานบางท่านบางเกณฑ์ชะตานะคะ ดูสิคะ คุณได้ Six of Cups นะคะเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะ มีคนเก่าๆ คนรักเก่าแฟนอะไรก็ตามแต่ที่เคยคุ้นเคยกันมากลับเข้ามาพูดคุยนะคะ และถ้าท่านที่รอคอยหรือคิดว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่ฟ้าก็พลังงานไพ่ก็แนะนำว่า ถ้าความรักครั้งเก่าเนี่ยดีอยู่แล้วหรือให้อภัยกันได้ถ้าไม่ได้มีอะไรที่เสียหายผิดมากเกินไป ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยนะคะว่าคุณจะให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณไหมก็บอกเลยพลังงานเนี่ยมีโอกาสที่คนรักเก่าคนเก่าๆคนเพื่อนเก่าอะไรก็ตามแต่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณอีก return อย่างแน่นอนนะคะมีหน้าเรามีพลังงานที่แบบยังลืมกันไม่ได้ <laughs> ยังไงฟ้าก็เป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีตุลนะคะแต่พลังงานชาวโสดที่เจ็บปวดหักเลิกรากับความรักมา คุณมีโอกาสในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ ความรักเปิดค่ะดวงเปิดนะคะยังไงก็ ขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวท่านเองนะบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกันในทางโลกออนไลน์สื่อออนไลน์แต่ก็คอยสแกนกรรมให้ดีนะคะคุณจะมีเสน่ห์แรงมาก ในในสื่อออนไลน์ต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆนะถ้าคุณ on แอป เฟซอะไรก็ตามแต่ TikTok อะไรอย่างเงี้ยจะมีคนเข้ามาสนใจคุณนะคะเป็นไปได้ว่าทั้งสายงานและเพื่อนคุณจะมีโอกาสนะชาวโสดหลายทิศทางเลยเดียวขอให้คุณปล่อยพลังงานลบๆแย่ๆไปนะคะและที่เมื่อสักครู่นี้ที่ฟ้าบอกนะมีพลังงานเหมือนกับลืมรักลืมอดีตครั้งเก่าไม่ได้หมายความว่า ถ้าคุณไม่ยืนยันที่ว่าลืมไม่ได้แต่ไม่อยากกลับไปถ้ามีคนรักเก่ากลับมาขอคืนดีเพราะมีพลังงานเหมือนคนรักเก่ากลับมาขอคืนดีพลังงานไพ่ก็แนะนำว่าถ้า ถ้าคุณไม่อยากจะไปต่อคนเก่าก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามลืมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเก็บความรู้สึกนั้นอะไว้เป็นประสบการณ์ว่าสิ่งไหนที่คุณ ชอบหรือไม่ชอบคุณก็ลองมองเปิดโอกาสมองให้คนใหม่เข้ามาคุณก็ไปเรียนรู้กับประสบการณ์เก่าๆเพื่อที่จะจะได้เรียนรู้ว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเราชอบ คนแบบไหนคนแบบไหนที่ถูกจริตกับเรานะคะพลังงานไพ่ก็บอกแบบนั้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะฟ้าเป็นตัวแทนของชาวโสดราศีตุลนะคะเป็น guideline นะคะนี่เป็น take serious มีทุกคลิปนะคะดึงจากไพ่ Taurus นะคะว่าเอ๊ะจะมีลักษณะสีผิวนะคะลักษณะสีผิวรูปร่าง เอ่อที่จะเข้ามาหาคนโสดชาวราศีตุลนะคะเป็นในรูปแบบใดบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ Taurus คุณได้อวบขาวนะคะ อวบค้ำนะคะ แล้วก็อวบขาวอันนี้อวบขาวรูปร่างสันทัดเมื่อสักครู่จะเป็นรูปร่างสูงขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะสูงใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ลักษณะเพิ่มเติมจาก Love Tarot นะคะคุณได้ Queen of Cups นะคะเป็นลักษณะที่แบบดูอ่อนโยนดูเหมือนถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูเหมือน ดูเหมือนคุณแม่ถ้าเป็นผู้ชายดูเหมือนคุณพ่อดู อบอ้อมอารีดูมีเมตตาสูงนะคะลักษณะแบบเอ่อเนี่ย เอ่อ Nine of Cups ค่ะ จะมาแบบเรื่อยๆมาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ดูอ่อนโยนดูสุภาพนุ่มลึกไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามแต่นะคะ แล้วก็เป็นคนจริงใจด้วยนะคะ มามอบถ้วยให้กับคุณ The Empress นะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายในอุดมคติ เป็นผู้หญิงในดูอุดมคติ ก็ดูดีอีกเหมือนกันนะคะเนี่ย ว้าว ก็มี ชาวราศีตุลน่ะเหมือนที่ที่ฟ้าบอกอะค่ะ เอ่อเมื่อเมื่อสักครู่ฟ้าลืมพูดถึงพลังงานชาวโสดที่รอคอยความรักด้วยก็เช่นกันคุณปังนะคะ คุณได้ The Wheel of Fortune อย่างที่ฟ้าบอกไปเลยนะคะ ชาวโสด อันนี้ก็อย่าไป take serious นะ เป็น guideline แต่ถ้าตรงโดนใจก็นะ ขอให้สมหวังนะคะ สำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีตุลนะท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันก่อนนะ เดือนสองเดือนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ ดูกันนะคะ พลังงานท่านเป็นในรูปแบบใดนะคะ ท่านที่เริ่มที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนเนี่ย ท่านถูกจริตถูกใจกันมาก เหมือนเจอกันพบพูดคุยกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเสมอมา เหมือนกับว่าท่านก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราเพิ่งรู้จักกัน แต่ทำไมพูดคุยกันมันเหมือนกับว่ามันคลิกกันมาก จึงทำให้ท่านเป็นในรูปแบบนี้ค่ะเดท ไม่ต้องตกใจเดทนะคะ คุณได้ Ace of Cups ขึ้นคู่กัน คุณจะตัดจบกับพนักงานที่เป็นความไม่ชัดเจนคลุมเครือ ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ ว้าว ช่างดีจังเลยนะคะ ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกัน คุณจะมีความรักความสัมพันธ์เป็นทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ เป็นไปได้ว่าบางท่านบางเคสเนี่ยถึงกับ อาจจะตกลงแบบจับมือคบกันชัดเจนแบบถึงขั้นแบบเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็มีถ้าเป็นพลังในรูปแบบนี้ทุกพลังงานก็ขอให้โชคดีตามนี้เลยนะคะ ก็ลองดูเนาะแต่ว่าทั้งคู่คนเราอะเนาะจะสานสัมพันธ์ไปได้นานมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับคู่คนทั้งคู่แล้วก็บุญธรรมกรรมแต่งนะคะ ก็อ่ะทีนี้เรามาดูนี้ดีกว่านะคะ พลังงานความรักท่านที่คบกันมา หกเจ็ด เดือนนะ หกเจ็ด เดือนจะปีละเนี่ยเหมือนที่ผ่านมาเนาะคุณทั้งคู่ก็เหมือนมีความพยายามนะเหมือนมีความพยายามในทุกรูปแบบที่ว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ระหว่างที่ผ่านมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่พวกคุณเนี่ยก็พูดคุยตัดสินใจว่า ไม่เป็นไร เพราะต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ความรักที่แย่ๆมาบอกก่อนว่าชาวราศีตุลเนี่ยบางพลังงาน ถ้าพลังงานท่านใดดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะ แต่ถ้าพลังงานที่เป็นในรูปแบบนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าไวเวอร์ซ่าได้เขาเขาหรือคุณหรือทั้งคู่ คือเหมือนกับเคยมีประสบความความรักที่แย่ๆมานะคะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยสมหวังมาทั้งคู่แล้วทั้งคู่มาเจอกัน แล้วก็คบกันมา หกสิบ เดือนจะปีคุณก็เลยมีการตัดสินใจว่าเนี่ย พวกเราอ่ะมีความเข้าใจในเรื่องของความรักมากเลยนะ เรา ตกลงปรงใจเนี่ยคบกันจริงจังเปิดเผยครอบครัวได้รับรู้ดีกว่าเราถูกจริตถูกใจมาว้าวคุณได้ Ten of Cups เลยนะคะ คือเหมือนกับว่าพลังงานดีๆแบบเนี้ยนะชาวราศีตุลเหมือนกับว่าคุณโชคดีนะคุณได้คู่คู่คนที่คุณคุยอยู่อะเหมือนกับว่าเขาก็มีประสบการณ์แบบเดียวกับคุณด้วยบังเอิญเป็นในรูปแบบนั้นด้วยนะ ก็เลยเหมือนกับว่าตกลงปรงใจคบกัน บางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยถ้ายังไม่ได้แต่งเนี่ยก็จะไปอยู่ด้วยกันเลยนะเป็นครอบเป็นครัวเลยนะคุณได้ Ten of Cups เลยอะ ว้าวแบบ ยังไงก็ทุกพลังงานเลยถ้าท่านใดที่ดีมีความสุขอยู่แล้วตกลงปรงใจกันอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปนะคะบางท่านบางพลังงานเนี่ยนะแทบจะไม่ต้องปรับจูนอะไรเลยเพราะพวกคุณมีประสบการณ์ กันมาอยู่แล้วยังไงฟ้าก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะทุกพลังงานเลย สำหรับท่านที่มีคู่มีครอบครัวนะคะเรามาดูกันนะคะพลังงานของชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นในรูปแบบใดนะคะ ท่านที่มีคู่มีครอบครัวให้ท่านระวังนะคะเนี่ย <laughs> ท่านเนี่ยถึงแม้ว่ามีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะชาวราศีตุลไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดก็ตามแต่นะคะ คุณจะมีเสน่ห์แรงมากนะจะมีคนเข้ามา พูดคุยมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะและอาจเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คุณแบบอาจจะทำผิด กับคู่ของคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณน่ะระวังจิตระวังใจตัวเองนะคะปรับสมดุลตัวเองให้ดีๆนะคะคุณจะเสน่ห์ดีมากบอกก่อนเนี่ยดูสิ <laughs> ไม่แล้วแล้วจะคุณจะมีอารมณ์แบบนี้ด้วยนะ อาจจะมีไปปลื้มไปผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าความรักในครอบครัวดีอยู่แล้วอบอุ่นสมบูรณ์มากนะคะนะพลังงานไพ่บอกว่าความรักความอบอุ่นในครอบครัวมีความสุขสมหวังสมบูรณ์ดีมากนะคะในในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่ แต่พลังงานไพ่แค่แนะนำว่า เนี่ยนะคะ เมื่อคุณเนี่ยมีคนเข้ามาชอบพอกับคุณหรืออะไรก็ตามแต่นะมาอ้อยมาอะไร <laughs> ให้คุณปรับสมดุลนะคะ นะปรับสมดุลด้านอารมณ์ เพราะมีเกณฑ์ชะตามีพลังงานที่คุณจะ รุ่มหลงง่ายมากนะคะ อาจจะแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำให้มีปัญหาในครอบครัวนะคะพลังงานไพ่ก็แนะนำในรูปแบบนี้แต่ถ้าพลังงานท่านใดที่ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะเพราะว่าพลังงานคุณมีความสุขสมหวังในครอบครัวแล้วค่ะชาวราศีตุลเพียงแต่ว่าเนี่ยเนี่ยพลังงานไพ่ถ้าท่านใดที่ตรงกับในรูปแบบนี้ว่าเออใช่เนอะฟังฟังคลิปนี้ช่องนี้แล้วเออจริงว่ามีแต่คนเข้ามาอ้อยมาทักแชททักไลน์ทักนู่นนี่นั่นขนาดบอกมีแฟนมีครอบครัวที่จะจีบอยู่นั่นให้คุณระวังนะคะคุณมีโอกาสที่จะ ไปหลงด้วยไปหลงแบบไปเพ้อแป๊บหนึ่งด้วยนะไปเพ้อล่ะ <laughs> ให้คุณปรับสมดุลนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวครอบครัวจากที่ว่าเนี่ยมีความสุขสมหวังกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะเป็นปัญหานะคะ ยังไงถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อดทนต่อความรู้สึกนั้นไว้นะคะ เพราะว่าเรามีความรักมีครอบครัวที่ดีๆอยู่แล้ว อย่าทำให้ครอบครัวชีวิตรักมีปัญหาเลยนะคะ ความรักดีครอบครัวดีหายากนะคะ แล้วพลังงานความรักดีๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าหากมวลพลังงานความรักไม่ดีเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวคุณจะ มันจะทำให้จิตใจหัวจิตหัวใจย่ำแย่ไปนะคะ ยังไง พลังงานไพ่เขาก็แนะนำมา เนาะถ้าท่านเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็อยากให้ไพ่ดูเรานะคะ แต่ถ้าท่านใดก็เหมือนเดิมอยากจะบอกแบบนี้พลังงานท่านใดที่ดีก็ขอให้ดีมีความสุขไป แต่พลังงานท่านใดที่เป็นแบบนี้ <laughs> อย่านะคะ อย่าปรับสมดุลนะจ๊ะชาวราศีตุลคุณจะมีห้วงแห่งอารมณ์ที่แบบว่าจะมีคนเข้ามาวุ่นวายทำให้คุณจิตใจหวั่นไหวเกิดความรุ่มหลงได้ง่ายพลังงานไพ่ก็แนะนำแล้วนะจ๊ะยังไงก็ นะช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพเลยนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีทั้งคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวก็ระวังนิดหนึ่งนะคะ ปรับสมดุลนิดหนึ่งนะคะท่านนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ